แม่รถเบนซ์คันนี้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าจะร้องว้าวได้เลยทีเดียวนะ ว้าวด้วยทั้งรูปทรงรุ่นนะครับ แล้วก็ราคานะคันนี้คือเบนซ์ W124 สีดำโหลดจัดทรงอย่างดีเลยทีเดียว เครื่องเปลี่ยนให้แล้วเป็น 2J นะครับ คันนี้ 2J ดีเหมือนกันนะ รถยุโรปถึงเวลา maintenance ก็ตัดสินใจลงเครื่องญี่ปุ่นไปเลย ถามผมก็ชอบนะ เขาก็ลงกันเยอะนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก 1J 2J นี่ช่างซ่อมกันได้สบายๆ แล้วก็เราจะได้ดูแลบำรุงรักษามันได้ไม่เกินกำลังนะครับ ไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปโอ้คันนี้โหลดจัดทรงมากำลังดีครับ ราคาก็น่าสนใจมากทีเดียว รถยุโรปนะวัสดุอุปกรณ์มันใช้ของดีนะ รถตั้งกี่สิบปี คุณดูสภาพเบาะสภาพแผงประตูดิ ดูแลรักษากันอย่างดี มีซันรูฟให้ด้วย เอ้ย ตัวนี้ซันรูฟแท้หรือเปล่า รอเลยครับ ทรงดีนี่เห็นไหมฮะ งาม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  เดี๋ยวดูรูปกันก่อนนะ เดี๋ยวไปดูราคาผมว่าคุณน่าจะตัดสินใจกันได้แล้วว่าจะจัดไหมคันนี้นะครับ W12 ล้อเท่าไหร่วะเนี่ย ถึง 17 ป่ะเนี่ย ไม่มั่นใจนะ แต่ก็โหลดลงมาเรียกว่าเป็นรถโหลดละนะฮะ เป็นรถโหลดละดูดิ ดูสภาพบ่งเบาะนี่ยังงามอยู่เลยอะรถพวกนี้ก็คงใช้งานเป็นประจำนะ แต่สภาพภายในมันยังไม่เสียหายเนี่ยก็เพราะว่าดูแลอย่างดี แล้วก็ด้วยตัวเบสของวัสดุมันก็เป็นวัสดุที่แบบระดับพรีเมียม มันก็เลยสึกหรอช้านะครับ นี่เครื่อง 2J นะครับ 2J ตัวนี้ก็ 2J มันเครื่อง 3,000 อยู่แล้ว 1J มันจะเครื่อง 2,500 นะนี่สภาพก็เรียกว่าผมว่าเขาใช้งานเป็นประจำอะติดต่อธุระปะปังอะไรก็คงโอเคอยู่หรอกนะฮะเดี๋ยวดูรูปกันเสร็จเลยเราไปลุ้นราคาด้วยกันนะ อันนี้นี่ครับ สภาพงามๆก็คุ้มตังอยู่แหละนะฮะเอาละเราไปลุ้นกันซิว่าราคาเท่าไหร่คันนี้นี่ด้านล่างครับซ้ายมือ Benz W124 ฟุบ 99,000 บาทท่านเอ้ยครับเบนซ์ body นี้เรียกว่าเป็น body ที่ขายดีที่สุดในโลกและขายดีทั่วโลกนะครับ เป็นเบนซ์ที่ตั้ง concept มาประมาณว่าใช้ไปได้ชั่วชีวิตอะ <laughs> รุ่นโรงจำปานะครับ โอ้ยสนใจติดต่อไปตามลิงก์เลยครับ หาผู้ขายเขานะนัดเจอนัดดูรถนะครับ ทดลองรถกันดูนะ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ แล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆมีมาเรื่อยๆ